มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลคนดีแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะได้รับรางวัลเพชรสุบรรณจากนายอัมพลเสนานรงค์อดีตองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์กรุงเทพมหานคร โดยมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยจัดงานเชิดชูเกียรติคุณ ยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบการกระทำความดีต้นแบบสังคมในโครงการรณรงค์จิตสำนึกสร้างกระแสการพัฒนาคนและสังคมไทยทั้งนี้นายปิยพลแววศรีหรือโค้ชเอ็กซ์ผู้ก่อตั้ง เอ็กซ์สตาร์ อะคาเดมี่ นายกสมาคมกีฬาอำเภอเขื่องในและผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมกีฬาปีนหน้าผาแห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมรับรางวัลเพชรสุบรรณคนดีแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสาขาบุคคลผู้ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาดีเด่นโดยนายปิยพลแววศรีเป็นผู้ที่มีผลงานในเรื่องของการส่งเสริมกีฬาให้กับเด็กและเยาวชนซึ่งได้มีการดำเนินงานในสมาคมกีฬาอำเภอเขื่องในรวมทั้งจัดตั้งสโมสร เอ็กซ์สตาร์ เขื่องในยูไนเต็ด เอ็กซ์สตาร์ อะคาเดมี่ โครงการปั้นคนดีด้วยกีฬาและพลทองอะคาเดมี่
คือส่วนตัวผมเองรางวัลนี้เป็นรางวัลที่สามของของใน ปีนี้ก็ว่าได้ นี่ก็เป็นรางวัลนะครับ รางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลนะครับ ก็จะเป็นของโครงการรณรงค์จิตสำนึกครับ ขององค์กรมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย และก็สมัชชานักข่าววิทยุแห่งประเทศไทย และก็นักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับ ซึ่งรวมอยู่ สาม องค์กรที่จัดรางวัลนี้ขึ้นมา โดยในรางวัลนี้จะมีหลากหลายวิชาสาขาอาชีพของประเทศไทยเราที่เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งตัวผมเองก็ได้รับรางวัลเพชรสุวรรณนะครับ คนดีแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในสาขา ผู้ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาดีเด่นครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างที่จะทำให้เป็นตัวอย่างของเด็กเยาวชนครับ เพราะว่าการเล่นกีฬาวันนี้มันสามารถต่อยอดเราเข้าไปสู่การศึกษาที่ดีได้ วันนี้ก็อยากเป็นต้นแบบให้กับเด็กๆครับ รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่ง เราได้รับมอบจากท่านอำพลเสนาณรงค์ครับ องคมนตรีในรัชกาลที่เก้าครับ ซึ่งมาเป็นประธานมอบในวันงานครับ ก็ถือว่าได้เจอ หลากหลายวิชาสาขาอาชีพครับ
อีกหนึ่งรางวัลนี่คือ
รางวัลนี้เป็นสองรางวัลนี้แหละครับ คือมีทั้งโล่ให้ด้วย แล้วก็มีทั้ง ใบเกียรติบัตรให้เราด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับ ซึ่งเราก็ไปรับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ครับ ที่กรุงเทพมหานครครับ ตัวผมเองเนี่ยเกิดจากการเล่นกีฬาครับ ซึ่งเราเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กครับ วันนี้ถ้าผมไม่มีกีฬา ผมก็ไม่สามารถเดินทางมาสู่การศึกษาในระดับปริญญาเอกได้ อันนี้ต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าไม่มีทางครับ เพราะเราก็เป็นลูกชาวนา ปัจจัยทางการเงินเราก็ไม่ได้มีมากมายที่จะไปศึกษาต่อ ไม่ว่าจะเป็นตรีโทเอกในสถาบันดังๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มองว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันสามารถเป็นอาชีพและมันสามารถต่อยอดให้กับเด็กเยาวชนครับ ได้มีทั้งการเรียนที่ดี การกีฬาที่ดีครับ คือวันนี้การเรียนการกีฬาเนี่ยมันควบคู่กันไปได้ครับ ผมก็ยังมองว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราออกห่างไกลจากยาเสพติด และยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกิจกรรมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นจริยธรรมคุณธรรมนะครับของสังคมเนี่ยเราจะได้เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไป ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองทุกท่าน หรือฝากถึงทุกท่านครับที่มีใจรักในการเล่นกีฬาครับ วันนี้การเล่นกีฬาครับไม่จำเป็นต้องเก่งครับ แค่ขอแค่เรามีใจครับ มีใจแล้วเอาใจเราเนี่ยมาพัฒนาในการเล่นในการศึกษาเล่าเรียนครับ